ครับผมวันนี้ไพโรจน์ เกษตรฟาร์มกับสวัสดีพี่น้องคือเก่านะครับเนาะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกช่องนะครับเด้อมื้อ วันนี้ก็พามาเบิ่งงานครับเฮ็ดงานงานเดินครับมื้อนี้ ครับผม วันนี้พามาทำงาน มาเบิ่งการเฮ็ดงานครับมาเฮ็ดโค้งโสมครับมื้อนี้เอาผ้าโสมลงครับผม นี่ครับตอนยังบ่ลงก็เป็นนี่ครับ ต้องเอาลงครับเอาลงกันแดดครับหน้าร้อนแดดแห้งครับผมแดดจัด โสมที่ตายครับคันบ่ลงแล้วครับผมหลายครับผม ถ้าเอาลงแล้วก็จะปกคุมไว้อย่างนี้ครับคุมเอาลงบูแมนเอาลงนี่สินะครับ นี่ครับแปลงลุ่มหลายกว้างครับนี่จะแปลงโสม เอาลงแล้วแล้วก็ มันสิปิดเฮ็ด แบบเป็นหลังคาเลยครับเอาลง พอเอาลงแล้วปุ๊บก็กันแดดกันฝนครับ กันแดดร้อนเวลาแดดร้อนแห้งๆมันสิตายครับผม ก็มีคนดึงเชือกครับแก้เชือกให้ผ้าย่อนลงแล้วก็ดึงข้างหัวข้างท้ายครับดึงหัวท้ายออก ดึงหัวท้ายออกแล้ววันนี้ก็ มัดครับมัดเชือกไว้ดึงตึงครับ กันลมพัดครับ แปลงโสม หลายครับผม มากันหลายคนอยู่ครับมือครับผู้หญิงอยู่ข้างล่างครับไล่มัดเชือกข้างหลังครับผม เนี่ยครับ วิธีเฮ็ดก็เอาผ้าครับดึงเชือกครับแก้เชือกที่มัดไว้ครับ แก้เชือกที่มัดไว้ให้ผ้าย่อนลงครับดึงแสลมลงครับ ครับผม ครับแค่นี้ครับงานบ่ยากครับผมงานก็ง่ายอยู่ครับ มัดทนผ้าลงคือครับผม พามาเบิ่งแปลงโสมกันแบบ จะจะเลยครับนี่ครับ ไว้ เขามาเบิ่งน้ำกันครับต้นโสมช่วงนี้ โสมตายแล้วครับโสมต้นแห้งครับว่าตายแต่ว่าต้นแห้งครับช่วงนี้ โสมแปลงนี้ก็ประมาณสามปีแล้วครับ สามปีสี่ปี นะครับเอาลงแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับผมผ่ากับหลังคาคุ้มไว้นะครับตัวนั้นยังบ่เอาลงครับตัวนี้เอาลงนะครับ เอาลงแล้วก็มัดมันจะตึงครับตึงไว้แบบนี้เลยครับผม มัดผ้าไว้แปลงโสมใหญ่กว้างครับแปลงเจ้านี่ลายไร่ครับ ขากล้องก็บ่ได้เอามานะครับเนาะโอ้ลืมลืมครับลืมขากล้องครับ ลืมขาตั้งโทรศัพท์ครับผม ทำงานอยู่ดี ที่บ่ได้สาธิตวิธีมัดให้เบิ่งครับโอ้ลืมแล้วครับ มีอันนี้เลยครับเข็มครับ เข็มมันใหญ่ๆครับเวลาห้อยเชือก เวลาห้อยเชือกเอา เอาเชือกใส่ก้นเข็มนะครับ นี่ครับ เอาเชือกใส่ก้นเข็มแบบนี้ พอเอาเชือกใส่แล้วมันก็สิห้อยครับห้อยห้อยยิบลงไปนะครับสองรอบแล้วก็มัดไว้ให้มันแน่นครับผม โอ้ลำบากครับมื้อนี้ลืมเอาขาตั้งมาครับ นี่มัดเชือกครับ แง่เข็มใหญ่เข้าไปคาไว้นี่ก็ เอาเชือกห้อยใส่ก้นเข็มอยู่บ้านนะครับแง่ก็ดึงเข็มออกครับดึงตึงมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยตึงแล้ว ครับกินข้าวได้วันนี้พักเที่ยงครับ เรียบร้อยครับลงหมดแล้ว ลงแล้วหมดแล้วครับอันนี้ ก็ยังเหลือไล่มัดเชือกนะครับมัดเชือกทั้ง ท้ายครับอันนี้
เมียนเนี่ย ไวไฟมันตัวนี้โอ้ย โอ้ยโอ้
เปิดไวไฟ
มันได้
กับเปิดข้อมูลมือถือระวัง
ครับผมพักเที่ยงเออมื้อนี้ครับนี่
ตาย
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่กำลัง
โอ้ครับโอ้มากินข้าวน้ำกันครับตอนเที่ยงครับผม
อยู่
เปิดเครื่องบินมันก็ล็อกหรอวะ
พี่น้อง
มันก็ลอกแล้วเนาะ
เฮ็ดงานแล้ววันนี้ก็มากินข้าวครับพักเที่ยงครับช่วงนี้โอ้ยอาหารการกินหลายครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นลุก
มากินร่วมกันครับ
มาได้เนี่ย
แม่นไผห่อยังมาก็มากินร่วมกัน
มาตัดอ้อยได้เนี่ย
เออมีฮอดยาโดบผู้เด้อครับผู้ทั้งคุณโดบอยู่พุ่น
กดตัวลุกเครื่องบิน
มาตัดอ้อยมื้อแรงส่งมาค่อยเบิ่งเด้อ
มามัดผ้าโสมแล้วมือครับมาผ้าแสลมโสม ครับมัดแล้วหลายครับแปลงใหญ่ครับมันมัดสามสี่แปลงครับผม
มามามา มักไม้มักตอกก็มีนี่บ่เอื้อ เด้อ
อาหารการกินเอามาร่วมกันครับ
อืม
มานำกันเขาได้คนร่วมกันกิน
เออแม่ลืมโทรศัพท์อยู่
มื้อนี้มากันหกเจ็ดคนครับมื้อนี้
เอา กะมีเท่าใดกะปน